ช่วงนี้ไม่ได้เจอกันนานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาแสดงความยินดีกับนะครับ คนที่นะครับบูชาว่านเทวบุตรหรือไม้แย่ๆไปวันนี้ผมได้รับประมาณ หกเจ็ด สายนะครับคือบางคนก็ถูกรางวัล เยอะมากนะครับทั้งใต้ดินแล้วก็ลอตเตอรี่ ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับจากที่เขานะครับ ศรัทธาในสิ่งนี้แล้วก็ได้สิ่งนี้ไปนะครับเขาสอดแสวงหามานานมากนะครับต้น เทวบุตรหรือไม้แย่ๆนะครับ และเขาได้โชคนะครับจากต้นนี้จนหมดหนี้หมดสินนะครับจนมีทุนที่จะตั้งตัวนะครับในยุคอย่างนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับกับลูกค้าทั้งหกคนนะครับวันนี้ผมได้รับหกสายนะครับจริงๆผมอยากจะบันทึกการสนทนาให้ฟังนะครับแต่นะครับมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับบางสิ่งบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะนะครับนำมาถ่ายทอดผ่านเรื่องราวบน YouTube ได้ นะครับนะฮะต้อง เป็นความที่นะครับ เป็นสิ่งที่ผมนะครับยินดีแล้วก็ดีใจ เป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่จะพูดมายังตื้นตันใจแทนนะครับ จากชีวิตเขาที่จะไม่มีอะไรแทบจะล้มละลายนะครับแต่นะครับ ด้วยความเชื่อและศรัทธาในสิ่งเหล่านี้จึงทำให้นะครับพลิกชีวิตพลิกดวงชะตาได้นะครับจนหมดหนี้หมดสินมีเงินตั้งตัวนะครับนะฮะ จากคนนะครับไม่มีเงินส่งงวดรถมาสามงวดสี่งวดแล้วนะครับ จนจะยึดแล้วนะครับสามงวดนี่คือรถจะยึดแล้วนะครับแต่เขาเชื่อนะครับว่าถ้าได้สิ่งเหล่านี้ไปนะครับเขาก็เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามผมมานานนะครับ เขาก็ได้ไปเขาก็ถูกนะครับ ท้ายสามตัว นะครับ ท้ายสามตัวใต้ดินนะครับไม่ได้น้อยๆนะครับก็นะครับพอดีได้จ่ายงวดรถนะครับก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากนะครับสำหรับนะครับ หวยไทยนะครับหวยรัฐบาลชุดนี้นะครับไม่ว่าทั้งลอตเตอรี่และใต้ดินนะครับลูกค้าถูกกัน นะครับและก็นะครับทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นนะครับเนี่ยนะฮะ ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็มันก็ไม่ได้ชัดเจนมากไปนะครับแต่บางคนเขาเห็นแล้วเขาก็ซื้อขึ้นซื้อลงไว้นะครับซื้อกันไว้นะครับเพราะคนที่เล่นหวยเล่นอะไรเนี่ยเขาจะซื้อขึ้นซื้อลงอยู่แล้วนะครับเขาก็ถูกหวยถูกเบอร์กันไป นะครับคลิปนี้ก็มาแสดงความยินดีกับ ลูกค้าทั้งหกท่านนะครับ เดี๋ยวมันมีเจ้าหนึ่งอยู่ครับเขาบอกว่าเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะทักไลน์และส่งหลักฐานให้ดูอยู่นะครับ อ่าพอดีผมได้ติดต่อไปแล้วนะครับเขาติดต่อมานะครับรอบแรกนะครับ อ่าเขาบูชาว่านเทวบุตรไปนะครับเขาได้โชคได้ลาภจริงๆนะครับเดี๋ยวจะมีนะครับเดี๋ยวจะเอามาไปลงในหน้าเพจแล้วกันนะครับใครอยากเข้าไปดูไปชมก็เข้าไปที่หน้าเพจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้วกันนะครับ นะฮะส่วนใครนะครับที่ยังนะครับอยากจะได้นะครับว่านมงคลเสริมดวงชะตาบารมีนะครับว่านที่เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณนะครับสายขาวนะครับไม่มีผลใดๆนะครับต่อชีวิตนะครับมีแต่จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานการเงินหลั่งไหลเข้าหาเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับจะเหมือนลูกค้าทั้งหกท่านนะครับจากชีวิตติดลบนะครับก็เชื่อและศรัทธาในสิ่งเหล่านี้ก็นำพาปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆเข้ามาหาอย่างแน่นอนนะครับ ชุดที่เขาได้ไปนะครับเป็นชุด ว่านมงคลสามเก้าเก้าที่ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ นะฮะเขาบูชาสามเก้าเก้าจากผมไปเขาได้สามแสนนะครับนะเขาถูกหวยในสามแสนนะครับบางคนแสนห้าบางคนห้าหมื่นบางคนหมื่นเก้านะครับบางคนแปดพันนะครับโอ้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับผมแทนคุณว่านไทยงวดนี้ผมผมผมไม่ถูกนะครับผมไม่ถูกแต่เฉียดนะครับเฉียดเลขท้ายสามตัวนะครับผิดแต้มเดียวนะครับนะฮะ อ่า ซื้อลอตเตอรี่ประมาณสักสามใบนะครับวันนี้ วันนี้ยอมรับนะครับไม่ไม่ถูกนะครับก็ไม่ได้ถูกทุกงวดนะครับแต่แฟนผมถูกนะครับนะฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่อยากได้สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นสิริมงคลในปีนี้กลับไปพลิกชีวิต เสริมดวงชะตาบารมีนะครับให้ชีวิตหน้าที่การงานการเงินของท่านประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแน่นอนนะครับว่านเทวบุตรหรือไม้แยะไม้ที่เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณทางโชคลาภเด่นทางโชคลาภเมตตามหานิยมปลูกไว้หน้าร้านค้าร้านขายก็ทำมาค้าขายดีค้าขายขึ้นนะครับดึงดูดลูกค้าเข้าหาเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมดีนักแลเราคู่บ้าอาจารย์ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านะครับใครได้ไปนะครับเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยอย่างแน่นอนร้านค้าร้านขายได้ไปก็ทำมาค้าขายดีนะครับคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากได้นะครับแอดไลน์มานะครับนะครับแอดไลน์มาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หรือโทรมานะครับสามเก้าเก้าจัดโปรโมชั่นอีกเช่นเคยนะครับนะฮะเนี่ยนะครับกระถางต้นโตๆสวยขนาดนี้เลยนะครับอ่าตอนอ่าเดี๋ยวชุดนี้ผมให้ ให้ตามจำนวนเลยครับหกท่านนะครับสามเก้าเก้านะครับต้นขนาดนี้เลยนะครับ นะ ขนาดนี้เลยนะครับสามเก้าเก้านะครับต้นใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับสามเก้าเก้านะครับรวมส่งพร้อมชำระเงินปลายทางนะครับนะฮะใครอยากได้นะครับให้แค่หกท่านเท่านั้นนะครับหกท่านนะครับ ย้ำว่าหกท่านนะครับมาสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจะไปนะครับก่อนจะไป นะครับพูดคุยกันคลิปอื่น นะครับนะคลิปอื่นเดี๋ยวก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้ผมมีเวลาถ่ายคลิปน้อยมากนะครับเนื่องจากงานรุมเร้านะครับภารกิจเยอะมากนะครับช่วงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ